ข้อ สี่สิบเอ็ด กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวก ห้า ข้อใดผิด ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆไปดูหน้าตาของฟังก์ชัน f(x) ที่ให้มาเนี่ย ปรากฏว่าเป็นฟังก์ชันของพาราโบลาค่ะ ที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ดังนั้นจุดมุ่งหมายหลักๆตอนนี้ครูส้มต้องการให้เด็กๆวาดกราฟได้นะคะ ถ้าอยู่ในรูปแบบนี้เราเรียกว่าอยู่ในรูปทั่วไป ถ้าอยู่ในรูปทั่วไปแบบนี้นะคะ เด็กๆจะต้องไปหาจุดยอดด้วยตัวเองนะคะ โดยเริ่มจากการดูจากค่า a ก่อนค่ะ ถ้าค่า a ของเด็กๆเป็นบวก เราจะบอกว่ากราฟหงาย แต่ถ้า a เป็นลบจะบอกว่ากราฟเนี่ยคว่ำนะคะ ซึ่งในที่นี้เราไปสังเกตแล้วพบว่าค่า a เป็นบวกค่ะ จึงทำให้ตอบได้ว่ากราฟตัวนี้ต้องเป็นกราฟหงายแน่ๆ จึงทำให้ข้อหนึ่งเนี่ยถูกต้องนะคะ จากนั้นค่ะไปดูจุดยอดค่ะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากๆ จุดยอดของกราฟตัวนี้นะคะ เราสามารถหาได้จากสูตรว่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ นั่นเองค่ะ นั่นก็คือลบ b b ก็คือลบสี่นะคะ ส่วน สอง เอ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สี่ ส่วน สอง นั่นก็คือ สอง นั่นเองค่ะ ในเมื่อจุดยอดได้เป็น สอง นะคะ เด็กๆก็จะหาค่า y ได้ ค่า y ก็จะเกิดจากการนำ x เท่ากับ สอง นะคะ ไปแทนในสมการ f(x) ที่โจทย์กำหนดมา ก็จะได้ว่า y เท่ากับ สองกำลังสองลบสี่คูณสองบวกห้านะคะ คิดเลข y จึงได้เท่ากับ สี่ลบแปดบวกห้า เพราะฉะนั้น สี่ลบแปดได้ลบสี่บวกอีกห้าก็เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นจุดยอดตอนนี้เราก็จะพบว่าจุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ x สอง y เป็น หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเขาถามว่าข้อใดผิดเด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าคำตอบที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อ ห้า นั่นเอง เพราะข้อ ห้า บอกว่าจุดวกกลับของกราฟคือ ห้า หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกค่ะ คราวนี้ค่ะเด็กๆ ไหนๆก็ทำแล้วเราไปต่อสเต็ปต่อไปกันดีกว่านะคะ คือข้อ สอง ค่ะ กราฟของ f ตัดแกน y ที่จุดศูนย์ห้า เด็กๆลองวาดกราฟเบื้องต้นนะคะ อันนี้แกน x อันนี้แกน y นะคะ กราฟมีจุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ สอง หนึ่ง อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นพาราโบลาหงายค่ะ ครูส้มก็จะวาดประมาณนี้ ก็จะพบว่ากราฟเนี่ยตัดแกน y หนึ่ง จุดนะคะ วิธีการหาจุดตัดแกน y นะคะ จะดูได้จาก ให้ x เป็น ศูนย์ ค่ะ ถ้า x เป็น ศูนย์ จะได้ว่า f ศูนย์ ก็คือค่า y ของเรานั่นเองจะเท่ากับ ศูนย์กำลังสองลบสี่คูณศูนย์บวกห้า เพราะฉะนั้นอยู่ที่จุด ศูนย์ ห้า จริงๆค่ะ อ่า พอ x เป็น ศูนย์ y เป็น ห้า นะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็น ศูนย์ ห้า จึงทำให้ข้อสองเนี่ยก็เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ข้อสามนะคะ โจทย์บอกว่า f(x) น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า เมื่อ x มากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า สี่ นะคะ ดังนั้นตรง f(x) เท่ากับ ห้า ก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะ ก็คือค่า y เท่ากับ ห้า นะคะ เราจะมาดูกันว่าค่าของ x เนี่ยมากกว่า หนึ่ง และน้อยกว่า สี่ จริงหรือไม่นะคะ ตรงนี้คือบริเวณที่ x เป็น หนึ่ง นะคะ ส่วนจุดตรงนี้เราอยากทราบว่าจุดตัดตรงนี้คืออะไรนะคะ จุดตัดที่ครูส้มโยงตรงนี้ก็คือตรงนี้มีค่า y เป็น ห้า นะคะ แล้วเราจะดูว่าค่า x เป็นอะไร ปรากฏว่า ห้า จะเท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวก ห้า ค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็แก้สมการเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ นั่นก็คือ x เนี่ยจะตัดตรงนี้ สอง จุดนะคะ นั่นก็คือตรงที่ x เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ กับตรงที่ x เท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะชื่อคู่อันดับว่า สี่ ห้า ค่ะ ดังนั้นเขาบอกว่าค่าของ f(x) จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า นะคะ สังเกตตรงนี้เท่ากับ ห้า พอดีนะคะ บริเวณนี้เท่ากับ ห้า พอดีแล้ว ตรงนี้คือบริเวณที่น้อยกว่า ห้า นะคะ นั่นก็จะพบว่า x เนี่ยต้องมากกว่า หนึ่ง นะคะ x ต้องมากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า สี่ ก็จริงค่ะ เพราะว่าถ้าตรงที่ สี่ เลยเนี่ย จะทำให้ค่าของ f(x) เนี่ยเท่ากับ ห้า พอดีนะคะ ดังนั้นข้อนี้ข้อ สาม ก็เลยถูกต้องนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้นะ มันพบว่ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า จริงๆค่ะ สุดท้ายคือการไปดูค่า range นะคะ ค่า range ของฟังก์ชัน f นะคะ ก็คือบอกว่า y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง วิธีการดู range เนี่ยง่ายมากนะคะ คือการดูเงาที่ตกลงบนแกน y เราเริ่มมีเงาที่ตกลงบนแกน y นะคะ ที่ค่า y เป็น หนึ่งนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่าค่า y หรือค่า range ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยถูกต้อง ข้อที่ผิดก็คือข้อ ห้า นะคะ เพราะว่า วาดกราฟแล้วพบว่าจุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ สอง หนึ่ง ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย